ในเมืองยังมีแบบนี้อีกเหรอเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้ร่มรื่น
บ้านที่มีระบบเนี่ยมันมีน้อยมากอยู่แล้วมันมีความสุขคุณจะเห็นแค่เห็นบ้านตัวอย่างเนี่ย
แค่เห็นบ้านตัวอย่าง ก็หลงรักแล้วค่ะ
ลง <laughs> ตอบได้เลยครับว่าคุ้มค่าจริงๆ ผมสุทธิพันธ์อินอยู่เป็นผู้จัดการโรงงาน
อากนิตอินอยู่นะคะแม่บ้าน
แม่บ้านประจำบ้าน
จริงๆก็คืออยู่บนคอนโดเนี่ยก็แอบมอง <laughs> คุณพ่อออกมาเดินออกกำลังกายเขาก็ไปเล่าให้ฟังเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเราจะเห็นต้นไม้ร่มรื่นในเมืองยังมีแบบนี้อีกเหรอเราก็เลย
ครั้งเดียว
ลอง search หาดูซิข้อมูลใน YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พูดกับลูกว่าบอกว่าเราน่าจะไปอยู่บ้านไปหลังๆน่าจะสะดวกสบายกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกกว่า มันเหมือนทำเลทองนะหนึ่งมีสาธารณูปโภคเช่นร้านอาหารมีห้างสรรพสินค้ามีโรงพยาบาลพวกราชการอะอยู่ใกล้ๆกันนี้เองแถมมีสวนสยามให้เราเที่ยวได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งผมจะไปชลบุรีไประยองนะผมออกเส้นมอเตอร์เวย์ได้สบายคุณจะเข้าไปในเมืองเหรอคุณก็แค่ขึ้นทางด่วนอย่างเดียวแล้วก็ลงปั๊บก็ถึงเลยง่ายสุดรถไม่ติดอ่ะ ผมไปดูมา 4-5 โครงการเนี่ยดูแล้วบางทีตามหมู่บ้านยังไม่ปลอดภัยกับเงินที่เราเสียไปนะแค่คุณขับรถมาคุณจะเห็นแล้วป้อมยามเขามี2อันอินเตอร์คอมมีกล้องให้ดูประตูเนี่ยก็เป็นประตูของท็อตแทมเนี่ยจากญี่ปุ่นปลอดภัยสุดไม่มีเสียงเล็ดลอดมลภาวะไม่มีมาให้เห็น บ้านหลังนี้ที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยพอเปิดประตูปั๊บ
คือชอบอะค่ะชอบสไตล์ในญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะ
บรรยากาศในบ้านก็ดีแต่ที่สำคัญมันมีห้องผู้สูงอายุที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ยถูกใจผมมากเลยเพราะว่าสะดวกผมชอบอยู่ชั้นล่างแล้วให้ลูกๆอยู่ข้างบน
คือชั้นบนเนี่ยลูกๆเขาก็จะอยู่กันของเขาเป็นส่วนตัวแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นมุมที่เราได้นั่งดูทีวีร่วมกัน
ผมชอบนวัตกรรมอะเขาสร้างแบบ modular มาจากโรงงานเลยนะผมจ้างบริษัทที่มา built-in นะเขาให้ความเห็นเลยนะวัดตรงไหนนะ90 องศาทุกผนังเลยเขาสามารถ built-in ได้ง่ายที่สุด SCG HEIM เขาสร้างให้บ้านเขาดีจริงๆผนังนะมันเป็นช่องว่างอะกันเสียงกันความร้อนผนังนี่เย็นคนละเรื่องกับไอ้ผนังปูนเข้ามาร้อนเปิดแอร์ตัวเดียวคุณเย็นทั้งหลังเขามีให้ตั้ง 7-8 ตัวคุณไม่ต้องเปิดตัวเดียวนี่แหละเราก็สบายประหยัดค่าไฟด้วยนะค่าไฟ1,000 บาทโอ้อยู่แล้วมัน happy อะที่นี่ ไม่มีเสียงเล็ดลอดอะคุณนอนสบายอะเขามีคอนเสิร์ตนอนอยู่บ้านเราไม่ได้ยินเสียงเลยนะถ้าเป็นผนังปูนนะบ้านทั่วไปนะเสียงมันเล็ดลอดเข้ามานะตู้กระจกเนี่ยโอ้โหเขาเก็บเสียงได้ดีมากนะ
เราอยู่ในบ้าน
<laughs> ชอบชอบชอบ อากาศสดชื่นเขามี Air Factory อากาศที่ไม่ดีก็ออกไปอากาศที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันกรองฝุ่น PM 2.5 ได้กวาดพื้นนะมันไม่มีฝุ่น
เราชอบตรงที่ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยไม่มีเข้ามารบกวนบริเวณ
ใช่
ตามห้องต่างๆในบ้านเลย
ไม่มีเลย ที่นี่เขามีไอ้ smart home ผมก็เปิดไฟลูกสาวผมก่อนเข้ามาเขาจะเปิดประตูไฟฟ้าประตูเลื่อนเปิดแอร์ได้ตามไอ้สมาร์ทโฟนนะ
พื้นที่ในห้องครัวก็เหมาะสมนะคะ แล้ว
ประตูเข้า
ก็ประตูจากครัวค่ะ เผื่อบางทีเราไปจ่ายของมาเยอะๆ เราสามารถใช้ประตูจากข้างหลังครัวเข้ามาได้เลยเพื่อเก็บของ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
service เรื่อง
service เรื่องสายไฟมันอยู่ด้านล่างนะท่อน้ำประปาก็อยู่ด้านล่าง มีให้ช่องว่างที่เราลงไป service ได้ประมาณ 50-60 เซนให้ช่างเข้ามาดู service ได้
แล้วก็ผนังข้างนอกฝนตกก็เอี่ยมแล้วค่ะ
คุณ โอ้ย เอี่ยมแล้วอยู่ไปเถอะอีก40 ปีผนังเซรามิกเนี่ย
ก็ใหม่อยู่ตลอดเวลา
ไม่ต้องทาสี อยู่ได้อีกนานครับ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งชอบในการบริการหลังการขายเขาเนี่ยดีมากๆโทรไปปั๊บมาปุ๊บทันที Siamese KIN เนี่ยเขามีคนของเขาเลยที่ชำนาญการและเขาอบรมมาโดยเฉพาะด้านระบบบ้าน modular เนี่ยอยู่ไปแล้วคุณจะรักโครงการนี้นะเพราะว่าเขาอยู่มันพี่น้อง วันดีคืนดีก็โทรถามเป็นยังไงบ้างคะอยู่จะไปไหมความใส่ใจเขามีให้ บ้านที่มีระบบเนี่ยมันมีน้อยมากแล้วอันที่สองก็คือทำเล
สะดวกสบาย
สะดวกสบายทุกอย่างเลยไม่ว่าอาหารการกินท่องเที่ยวแถมปลอดภัย3อย่างเนี่ยคุณก็มีความสุขแล้วฝากให้เด็กรุ่นใหม่ด้วยนะที่เขาจะหาบ้านหลังแรกนะผมอยากแนะนำโครงการ Siamese KIN เนี่ยมันจะตอบโจทย์ให้คุณได้เลยว่าคุณอยู่อีก40 ปี 50 ปีไปนะจนคุณอายุ 80 90เนี่ยคุณจะมีความสุขเหมือนผมมาที่นี่เลยครับรับรองถูกใจแน่แต่ถูกใจเหมือนผมหรือเปล่าเดี๋ยวคุณต้องมาพิสูจน์ดู